จากเหตุการณ์ความสูญเสียรถทัวร์ดูงานจากบึงกาฬมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบแปด รายนะคะแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยวันนี้นะคะทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีการโพสต์ข้อความทางโซเชียลมีเดียค่ะบอกพระมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับผู้บาดเจ็บทุกรายจากเหตุการณ์รถทัวร์ศึกษาดูงานจากจังหวัดบึงกาฬประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำไว้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นความคืบหน้าทางคดีกรมขนส่งเนี่ยตรวจสอบสาเหตุก็พบว่าคนขับรถใช้ความเร็วไม่เหมาะกับเส้นทางในขณะที่เกิดอุบัติเหตุนั้นเป็นเส้นทางลงเขาเป็นทางโค้งทางด้านอธิบดีกรมการขนส่งนายจิรุตวิสารจิตร่วมประชุมสรุปหาสาเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้มีนายชีพน้อมเสียนรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกรวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักวิศวกรรมยานยนต์สำนักสวัสดิภาพการขนส่งทางบกกองตรวจการขนส่งกรมการขนส่งทางบกเข้าร่วมด้วยนะคะ ทางด้านคุณจิรุตบอกว่าหลังจากที่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พบว่าคนขับรถเนี่ยไม่ชำนาญเส้นทางใช้ความเร็วไม่เหมาะสมซึ่งทางด้านคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีคมนาคมคุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคมแสดงความห่วงใยต่อผู้ประสบเหตุค่ะมีการมอบหมายให้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกเดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลกบินทร์บุรีด้วย คุณจิรุตบอกว่าหลังจากที่ทีมสอบสวนลงพื้นที่และตรวจสอบจากระบบ จี พี เอส พบว่ารถคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งขวาเป็นทางชันลงเขาต่อเนื่อง ทำให้รถเสียหลักเฉี่ยวชนกับแผงกั้นแบ่งช่องทางจราจรด้านซ้ายและก็พลิกคว่ำโดยไม่พบร่องรอยของการเบรกจากการวิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้นเกิดจากคนขับใช้ความเร็วไม่เหมาะสมกับเส้นทางลงเขาเป็นทางโค้งต่อเนื่องแล้วก็เป็นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นค่ะ
ถ้าเราดูตัวเลขใช้ความเร็วเนี่ยมองว่ามันก็ไม่ได้เยอะนี่นะ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่าลืมนะนี่เป็นทางลงเขา
ทางลงเขาลาดชัน
เนาะแล้ว ชันด้วย
มีทางโค้งด้วย
เนี่ยครับเนี่ยจุดที่เราเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ที่เราเห็นภาพกันเนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนความคืบหน้ากรณีมีญาติมาร้องครับว่าทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตนี่หายไป นะซึ่งทางผู้สื่อข่าวเราคุณชายพิทพงศ์เองก็ลงพื้นที่ไปเกาะติดเรื่องนี้นะ
ค่ะ
เมื่อเช้ารายงานข่าวไปว่าคุณชายเนี่ยก็ไปเกาะติดเหตุการณ์ แล้วปรากฏว่ามีข้อมูลแบบนี้นะคุณปุ้ม
ค่ะ
ว่ามีชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเหมือนกับ ไปเก็บของเก่าอะ
อืม
ไปหาของเก่าแถวแถวจุดที่เกิดอุบัติเหตุ มันก็ทำให้คิดดีไม่ค่อยได้พูดตรงๆเถอะอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณชายผู้สื่อข่าวของเราเองก็ไปสอบถามชาวบ้านสองท่านนั้นเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงหนึ่งคนด้วยเหมือนกันว่าว่าเอ๊ะเห็นทองหรือเปล่าเนี่ยทองเขาหายนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งชาวบ้านสองคนบอกไม่มีไม่ไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่วันนี้มีความคืบหน้าคุณผู้ชมครับประเด็นเกี่ยวกับเพชรและทองคำหนักสิบบาทของผู้เสียชีวิต
ค่ะ เออเออ
เจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับไม่ได้มีใครเอาไปนะแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางผู้กำกับการสภ.วังขอนแดงพันตำรวจเอกโสพลพรามณีได้ประสานรถเครนมายกหลังคาของรถทัวร์คันนี้ขึ้นแล้วก็ไปตรวจสอบในรถเจอกระเป๋าเป้สีน้ำตาลอยู่บนชั้นเก็บของด้านซ้ายตรงประตูทางลงด้านหน้าเจอโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องสร้อยข้อมือทองคำหนึ่งเส้นและเงินสดจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากนั้นตำรวจก็โทรศัพท์แจ้งญาติว่าเจอกระเป๋าแล้ว
อืม
นี่นะครับแล้วก็ถ่ายภาพทรัพย์สินของมีค่าต่างๆให้กับลูกสาวผู้เสียชีวิตดูลูกสาวก็บอกอ๋อนี่ของแม่หนูเองอ่ายอมรับว่าเป็นของแม่เธอส่วนแหวนเพชรล่ะเอาเพชรราคาแพงอะแหวนเพชรหายยังไงปรากฏว่าแหวนเพชรไปเจออยู่ที่นิ้วของแม่ขณะรดน้ำศพไปฟังเสียงผู้กำกับการสภ.วังขอนแดงกันหน่อยครับ
ค่ะ
พบทอง ซึ่งอยู่ในกระเป๋า สะพายนะครับก็ แล้วก็มีโทรศัพท์นะครับของผู้เสียชีวิตนะครับก็ผมได้ส่งไป ยืนยันกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับก็ยืนยันนะครับว่าเป็นทรัพย์สินที่ของของ คุณแม่นะครับที่ที่ว่าสูญหายไปนะครับ ส่วนเพชรนะครับเพชรที่ว่าแหวนเพชรที่สูญหายก็ ทางลูกสาวก็ยืนยันว่าพบที่ที่มือคุณแม่นะครับตอนรดน้ำศพนะครับ
ข้าวของต่างๆก็เจอเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ร่างผู้เสียชีวิตทั้ง สิบแปด ร่าง มาถึงที่วัดป่าวิเวกธรรมคุณ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ คุณผู้ชมทันทีที่ขบวนรถกู้ภัยลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตมาถึง บรรยากาศนี่มันบีบหัวใจเหลือเกิน ญาติญาติครอบครัวเข้ายืนยันศพ แล้วก็นำร่างบรรจุโลงเย็นที่เตรียมไว้ สิบแปด โลง เพื่อเตรียมประกอบพิธีสวดอภิธรรมศพค่ะ ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้บรรยากาศที่วัดเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ญาติญาติต่างก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัย บางส่วนช่วยเตรียมพื้นที่สำหรับพิธีฌาปนกิจ ซึ่งจะมีการจัดขึ้นวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ ทางด้านผู้นำชุมชนก็ประกาศให้ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมประชุมกันเพื่อวางแผนจัดเตรียมพื้นที่สำหรับพิธีฌาปนกิจ เพราะว่ามี สิบแปด ศพ แล้วก็ต้องทำพิธีพร้อมๆกัน
โอ้นะ
อืม
ขณะที่ทางคุณวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต
ยังตกหล่นจากการสำรวจหรือว่าบางคนนั้นยังไม่สามารถ
และผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
เข้าถึงสิทธิ์เงิน
ก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างยิ่งและขอส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ทางคุณวราวุธเองก็กำชับทีมศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าสรสจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยไปร่วมกับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดปราจีนบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะครับคือทุกอย่างต้องรวดรวดเร็วนะนะเรื่องของความสูญเสียเกิดขึ้นแล้วการเยียวยาต่างๆเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเม็ดเงินหรือแม้แต่เรื่องของสภาพจิตใจ
หนึ่งหมื่นบาท นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีนโยบายแล้วก็มอบให้
คนในครอบครัวก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องไปดูแลพบผู้บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้ก็รอกลับภูมิลำเนาบางคนก็ได้กลับบ้านของตัวเองแล้วนะครับซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ส่งต่อข้อมูลผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้กับทางสรสจังหวัดบึงกาฬเพื่อวางแผนช่วยเหลือตามสิทธิสวัสดิการสังคมของกระทรวงพมด้วยนะครับก็กำชับไปแล้วครับก็ต้องไปเร่งลงพื้นที่เยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอย่างใกล้ชิดโดยเจ้าหน้าที่พมจะไปพูดคุยให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตประเมินสภาพจิตใจด้วยเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มัน มันไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะเป็นความสูญเสียที่
อืม
ผู้สูงอายุอยู่อีก
ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
ค่ะ
จำนวนหนึ่งครับ
อย่างการป่วยต่างๆมันยังมีระยะเวลาให้ทำใจ
ที่ ยังตกหล่
อืม
แต่นี่คืออุบัติเหตุ
นจากการสำรวจหรือว่าบางคน
ค่ะ
เพียงแค่
นั้นยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์เงินหนึ่งหมื่น
เสี้ยววินาทีก็เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่แล้วครับ
บาท นะครับที่ท่าน
ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจ รวมถึงการเยียวยาเงินสงเคราะห์ต่างๆนานานะคุณผู้ชม ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นหลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องของอะไรบ้าง ถนนถ้าเกิดเป็นทางลาดชัน คนขับไม่ชินเส้นทาง แล้วรถล่ะ คนก็นึกย้อนถึงอีกแล้ว
ครับ
รถทัวร์สองชั้นเหมาะสมหรือเปล่าที่ให้นำออกมาวิ่งแบบนี้
อืม
ถ้าเกิดรถทัวร์สองชั้นเนี่ยแล้วมาลงหรือว่าลงเขาขึ้นเขามาตรการต่างๆที่จะต้องมีการคุมเข้มถูกเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล่าสุดเนี่ยคมนาคมออกห้ามาตรการเร่งด่วนคุมเข้มเลย หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็เตรียมที่จะทบทวนกฎหมาย ยกเลิกรถทัวร์สองชั้น แต่การจะยกเลิกเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยทางด้านรองปลัดกระทรวงคมนาคม คุณสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์เปิดเผยหลังจากที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพรถนะคะ ก็บอกว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยมอบหมายกรมการขนส่งทางบกให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ตรวจสอบหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรอย่างละเอียด ช่วยเหลือเยียวยาคนเจ็บคนเสียชีวิตอย่างเต็มที่ แล้วก็สั่งการให้ออกมาตรการระยะเร่งด่วน ห้า มาตรการนะคุณผู้ชม หนึ่ง ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดมากขึ้นในการเข้าจุด checking point สอง สลับจุด checking point ประจำจังหวัดปราจีนบุรี ช่วงกิโลเมตรที่ สองร้อยสิบถึงสองร้อยสิบสอง จากเดิมเนี่ยจะอยู่ฝั่งขาขึ้น สลับจุดเลยไปอยู่ตรงฝั่งขาลงแทน สาม ขอให้พิจารณาการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องชั่วโมงการขับรถเกินกฎหมายกำหนด ให้พิจารณาตามระยะทางที่เหมาะสม อย่างเช่น สี่ถึงห้าร้อย กิโลเมตร ต่อคนขับรถ สอง คน แล้วข้อ สี่ ทาสี barrier สีเหลืองสลับดำเลย ติดป้ายสะท้อนแสงให้มันชัดเจน ตลอดแนวเส้นทางที่เป็นทางลาดชันเป็นทางโค้ง โดยในระยะยาวให้พิจารณาทำป้ายเตือนทางลงเขาเพิ่ม พิจารณาปรับความชัน ความโค้งจะมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ ห้า กำชับการปฏิบัติหน้าที่ของระบบจัดการบุคลากร จัดการจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง คุณสรพงษ์บอกว่าเรื่องของการจะยกเลิกอนุญาตรถทัวร์สองชั้นเนี่ยล่าสุดกรมการขนส่งทางบกยกเลิกในส่วนของรถโดยสารประจำทางที่เป็นรถสองชั้นไปแล้วแต่แบบเช่าเหมาคันเนี่ยมีอยู่ประมาณพันกว่าคันคุณผู้ชมก็อยู่ระหว่างทบทวนที่รอการยกเลิกนะคะหากจะต้องมีการแก้กฎหมายหรือระเบียบต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนึง
โอ้นะแล้วจุดนี้เองมักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับเราไปตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงปัจจุบันเนี่ยมีอุบัติเหตุใหญ่ลักษณะแบบนี้ทุกปีเลยนะ
นั่นน่ะสิ
นะครับไม่อยากให้เป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้าย
อืม ค่ะ
นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ